ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยมาแล้ว
ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ รายการของเราก็เดินมาถึงตรงนี้ แล้วก็ชีวิตพวกเราก็เดินมาถึงตรงนี้ ตรงไหน ตรงที่ชีวิตเราต้องแจ่มใสขึ้น นี่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
ครับ
อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้ว
ครับ
วันนี้ก็เข้ามาอีกสี่วันนะนะจะปีใหม่
อีกนิดเดียวเราจะถึงแล้ว
ใช่ แต่ที่สำคัญที่สุดเราต้องทำชีวิตเราให้สดใสมีความสุขรื่นเริงเหมือนรายการของเราในวันนี้
ใช่ครับ
เราแต่งรายการเราสวยมากจาก
โอ้โห บอลลูนคลับครับขอบคุณมากๆเนี่ยสร้างความสดใสครับคุณผู้ชมครับสร้างได้นะ
บอลลูนคลับ นะ
สร้างได้สร้างแบบเนี้ยสร้างด้วยบอลลูนคลับครับ ให้ชีวิตมันมีความสุขมากๆใช่ครับ
นี่ทำทุกปีเลยนะ ทำทุกปีเลยแล้วเขาก็อยู่กับเรามาทุกปีแล้วก็ไม่ได้อยู่แต่ตรงนี้นะที่บ้านผมก็อย่างนี้นะเต็มเลยติดเต็มเพราะว่าบ้านผมมีหลานเล็กๆถามว่าทำ
ใช่
อ๋อ
ทำไมเขาเขาเวลาเขาได้รู้สึกว่า season greeting เขามีความรู้สึกดีเขามีความรู้สึกสดใสมีความรู้สึกชอบ
ใช่ใช่ใช่
ชอบมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำลูกโน้นแตกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำลูกนี้แตกเออแต่สนุกชอบมากเลย
<laughs> ใช่
แล้วตอนเด็กๆเขาถามตลกมากเลยทำไมมันแตก เราก็บอกเขาก็มันมันมันไม่เที่ยงอะ
มันไม่เที่ยง
แต่เขาเขาก็ไม่เที่ยงอะไรก็นี่เย็นแล้วอะไรโอ้ยเลอะเทอะไปหมดเลยไม่รู้จะไปบอกไงครับก็บอกมันแตกได้อย่าไปทำมันแตกก็แล้วกันนะครับ
อย่างอย่างของของวินลูกผมเนี่ยเขาจะชอบเอาเมจิกมาวาดตรงลูกโป่งอะครับเวลาเราได้จากบอลลูนคลับไปเงี้ยเขาจะวาดเป็นตาเป็นอะไรเงี้ย
โอ้ยน่ารัก
อ่า
แล้วก็ให้มันมีความสุข
โอ้ยน่ารักน่ารักมากอ่ะของคุณมีอะไร
มีฮะมีจดหมายครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูฟ้าเองค่ะ ฟ้าสอนเด็กๆนะคะว่าย่างเข้าหน้าหนาวแล้วต้องระวังเรื่องอะไรบ้างควรระมัดระวังเรื่องอะไร
ในหน้าหนาว
ในในฤดูหน้าหนาว ธงชัยก็บอกว่า เข้าหน้าหนาวเราต้อง ระวังร่างกายให้อบอุ่นจะได้ไม่เป็นไข้ไม่เป็นหวัดไม่เสียเงินทองครับ
อ๋อ
ฟ้าก็บอกเออถูกต้องเลยนะคะมีอะไรอีกคะ เร็วดีก็บอกว่า ต้องต้องระวังเรื่องฟืนไฟค่ะ
เออ
อากาศแห้งและลมแรงตอนหน้าหนาวไฟไหม้แล้วมันก็จะดับยากค่ะ
โอ้ เออ
ฟ้าก็เลยบอกว่าใช่ค่ะต้องระวังไม่งั้นจะไม่มีบ้านอยู่
อืม
อ่ะแล้วต๋องล่ะ
โอ้โหต๋องนี่ตัวโปรดเลย
อ่าต๋องก็บอกว่า
ต๋องนี่ตัวโปรด
เข้าหน้าหนาวแล้ว ต้องแจ้งเตือนให้ระวัง
ฮะ
หืม
แล้วต๋องก็ยิ้มมุมปาก ระวังไม่หนาวนะ
โอ้โห ต๋องร้ายจริงเว้ย อันนี้แสบจริงแต่อันนี้ไม่ต้องระวังและเป็นความรู้ซึ่งจริงๆแล้วอยากแนะนำมากๆเลย
เออเออ ครับ
อยากแนะนำให้ท่านรู้จักกับพืชตระกูลเดียวกันกับกระเพรา
อ่า
โหระพาแมงลัก มันคืองาขี้ม่อน งาขี้ม่อนเนี่ยนะฮะมันเป็นพืชตระกูลเดียวกันเลยไม่น่าเชื่อแต่เอามาทำอะไรได้หลายอย่างมากๆ
ใช่ วันนี้เราจะมารู้จักกันนะครับ งาม่อนหรืองาขี้ม่อน แล้วแต่บางท่านจะเรียกนะครับ ก็คือจะอยู่ในตระกูลเดียวกับพวกโหระพาแมงลักทั้งหมด ตัวเมล็ดเนี่ยเขาใช้ทานเปล่านะครับนำไปคั่วใส่ในน้ำพริก
อืม
หรือนำไปคั่วแล้วตำผสมกับข้าวเหนียวแล้วก็ผสมเกลือเราเรียกว่าข้าวหนุกงา เดี๋ยววันนี้คุณโก๊ะจะเป็นคนพาเราทำข้าวหนุกงานะครับ ก็จะมีตัวงาขี้ม่อนอยู่ในถ้วย มีเกลือแล้วก็มีข้าวเหนียว เอางาขี้ม่อนใส่ในครกหินแล้วก็ตำตำเสร็จปุ๊บใส่เกลือเข้าไปนะครับ พอตำละเอียดเรียบร้อยปุ๊บก็เอาข้าวเหนียวลงไปคลุก อันนี้เรียกว่าข้าวหนุกงา หรือบางท่านจะนำอันนี้นะครับ ไปแปรรูปเป็นงาม่อนแผ่น หรือว่าข้าวหลามงาม่อน คุกกี้งาม่อน ชางาม่อน เหล่านี้จะใช้กินเป็นยาชูกำลังครับ
โอ้เหรอ
ใช่ครับ โดยใช้เมล็ดงาขี้ม่อนเนี่ยหนึ่งช้อนชานะครับนำมาชงกับน้ำดื่มเช้าเย็นก็จะเป็นพวกยาชูกำลังเรากินได้นะครับ คือตัวงาขี้ม่อนเนี่ยมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงนะครับ รวมทั้งฟอสฟอรัส แคลเซียม วิตามิน บี วิตามิน อี และมีสารเซซามอลที่สามารถช่วยป้องกันโรคมะเร็ง และชะลอความแก่นะครับ มีผลการวิจัยนะครับ พบว่าน้ำมันของงาขี้ม่อนเนี่ยมีกรดไขมันชนิดโอเมก้าสามและโอเมก้าหกเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่จำเป็นต่อร่างกาย และร่างกายของเราไม่สามารถผลิตได้เองนะครับ โดยเป็นพืชชนิดเดียวที่มีโอเมก้าและปริมาณของโอเมก้าสามเนี่ยมากกว่าน้ำมันปลาจากปลาทะเลน้ำลึกหลายเท่าตัว เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าอย่างนี้เลยครับ
จริงเปล่า จริงเหรอ
ใช่ครับ ทีนี้ประโยชน์ของโอเมก้าสามนะครับทำหน้าที่เป็นโครงสร้างไขมันที่สำคัญในสมองนะครับ แล้วก็จอประสาทตา อันนี้คือสำคัญเลย มีประโยชน์ต่อระบบประสาทช่วยในเรื่องความจำและป้องกันโรคความจำเสื่อมในวัยชรา ช่วยควบคุมและลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะ
เอาลงไปคลุกหมดเลยเหรอครับ
คลุกไม่ต่างคลุกเฉยๆ
ครับไม่ให้มากจนเกินไป ไม่ให้มากจนเกินไปนะครับ
อืม
ช่วยป้องกันไม่ให้หลอดเลือดแข็งตัว
ครึ่งหนึ่ง
ป้องกันโรคหัวใจ นี่คุณโก้กำลังจะเอาเอาข้าวเหนียวใส่เข้าไปแล้วนะครับ
เป็นข้าวหนุกงา
เป็นข้าวหนุกงาก็จะคลุกให้เรียบร้อยเลยนะครับ
คลุกเฉยๆคลุกเคล้าเฉยๆ
และยังช่วยป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดบางชนิดด้วย ทีนี้มาดูในโอเมก้าโอเมก้าหกหรือโอเมก้าหกนะครับทำหน้าที่ป้องกันการอุดตันของหลอดเลือด
ใช่
ช่วยลดอาการปวดและอาการอักเสบต่างๆนะครับ และช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยลดอาการแห้งกร้านริ้วรอยต่างๆบนผิวหนังอ่า
เหรอ
มีวิตามินอ ีที่ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งป้องกันระบบประสาทแล้วก็ช่วยเรื่องปอดกล้ามเนื้อและตาแล้วก็บอกให้ว่า เออเป็นการทำลาย
ใช่ครับมันช่วย
สาร
มันช่วยจากการทำลายของสารอนุมูลอิสระ ก็เลยจะเป็นการชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ แล้วก็เสริมภูมิตัวเองเนี่ยขึ้นมาครับ
อืม
ทีนี้มันก็ต้องระวังอีกนิดหนึ่งเหมือนเดิมครับ สุภาพสตรีที่กำลังตั้งครรภ์
เฮ้ยทุกคนเลย
หรืออยู่ในช่วงการให้นมบุตร
เฮ้ยโดนเราตลอด
ก็ต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานพวกงาขี้ม่อน เพราะว่า
พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดท่านตั้งครรภ์อยู่อย่ากินอะไรเลยดีกว่านะ
ใช่ใช่ใช่
ยากจริงๆไม่ต้องกินไม่ให้ต้องกินตามที่หมอบอกหมอ
กินของที่จำเป็นต่อลูกอย่างเดียว
ใช่
สั่งจริงเพราะว่างาขี้ม่อนเขาก็ไม่ไม่นิยมให้กินในตอนนั้นนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่ายังไม่พบข้อมูลยืนยันเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ผลข้างเคียงถ้าท่านกำลังตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
งาขี้ม่อนนี่ทำได้หลายอย่างผมมีร้านอยู่ร้านหนึ่งที่เชียงรายอยู่แถวบ้านผมเขาชื่อร้านเฮือนอาหารบ้านกาแฟเขาก็ทำเป็นคุกกี้งาขี้ม่อนอร่อยมากๆลองไปทำกันดูวันนี้ไม่มีมาเสนอแต่มีขนมปังงาขี้ม่อนมี
ไม่มี เป็นธัญพืช
ธัญพืชงาขี้ม่อนอย่างนี้นะครับ
แล้วก็อันเนี้ยอะไร
แล้วก็
แล้วก็นี่
พี่ออสให้หนูทำเนี่ย
นี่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 
ข้าวหนุกงา
ลองลองลองดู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 
นี่นี่นี่ดูนี่ข้าวหนุกงา
ลองดูฮะลองดูฮะ
ทำไมอ่ะ
ลองดูฮะลองดูฮะ
ผมไม่ผมไม่กลัวเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบงาขี้ม่อน
ดีฮะดีฮะ
เออ อร่อยใช่ไหมฮะ เฮ้ย
ท่านผู้ชมไปทำทานเลยครับ
เฮ้ย
ถ้าไม่อร่อยไม่ต้องคบผม กินเดี๋ยวลองกินเร็ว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 เวลาไม่มี อืม ไม่ไม่ให้โคโค่กินจริงๆไม่ได้พูดเล่น
เฮ้ย พอมันใส่เกลือแล้วมันอร่อย
ไม่พอมันใส่เกลือมันอร่อย
แล้วมันหอม
อ่า อืมนี่ปังเคี้ยวเต็ม
อย่ามามั่วอ่ะบะไอ้จริงๆมากอย่ามามั่ว
เดี๋ยวเราหยิบให้หยิบให้
เอาหยิบเองหยิบเอง
เฮ้ย หอมหอมหอม แล้วมีความเค็มอ่ะ
หอมจริงอร่อยจริงๆท่านผู้ชม
เอออร่อยว่ะเออ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยเลย พักตรงนี้สักครู่น้องทำอร่อยจริง
อร่อย อร่อย
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้หนูอยู่กับอาจารย์ออฟนะครับผู้รู้เกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ออฟ
ครับ สวัสดีครับ
มีคนถามบอกว่าทุกวันนี้คนขายของออนไลน์เยอะถ้าเขาจะขายทันไหมครับ
ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงสถานการณ์ตอนนี้ครับ ขายของออนไลน์ทันไหม บอกเลยครับว่าทันนะครับเพราะว่าผู้ซื้อเนี่ยนะครับอยู่ที่
อ่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
แต่ผู้ขายเนี่ยครับอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถย้ายจากผู้ซื้อครับมาเป็นผู้ขายได้เลยครับ
อ๋อ อ๋อแล้วในคอร์สนี่ถ้าเขาอยากจะเรียน มีอะไรบ้างครับ
ครับ ในคอร์สคอร์สนี้นะครับ ในวันแรกนะครับ ในวันที่หนึ่งนะครับ จะสอนเรื่องการทำร้านค้าให้ปังแล้วดังบนโลกออนไลน์ทำยังไง
ครับ
สามสิบ คำทรงพลังที่ควรรู้ต้องทำอะไรบ้างนะครับ
อ่า
สองครับ กลุ่มเป้าหมายที่ซ่อนอยู่นะครับ เทคนิคการตอบ inbox ปิดการขาย
อืม
และสุดท้ายครับ วิชาทำมาหากินครับ สินค้าอะไรขายได้ และสินค้าอะไรขายดีครับ สามวัน
อืม
และอีก สาม วันครับ เป็น TikTok Marketing
อ่ะ
YouTube Marketing และก็ ไลน์ Marketing ครับ เป็น สามบวกสาม เป็น หก วัน หก วิชาไปเลยครับ
หกวันหกวิชา
ครับ
ค่าเรียนแพงไหมครับ
ครับ ค่าเรียนนะครับ จากปกตินะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เหลือเพียง แปดสิบเก้า บาท
ฮะ
แต่ หนึ่งร้อย คนแรกให้เข้ามาเรียนฟรีเลยครับ แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ แอด นะครับ ไอ ที เจ็ดแปดเก้า นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า หก ครับ
ย้ำอีกสักครั้งเดี๋ยวป้าหนูอยากจะเรียนฟังไม่ทัน
ครับ เป็น หก วันครับ หก วิชาครับ จาก แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เหลือเพียง แปดสิบเก้า บาท เฉพาะรายการนี้นะครับ หนึ่งร้อย ท่านแรกครับ เข้ามาเรียนฟรีได้เลยครับ สามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ ไอ ดี นะฮะ แอด ไอ ที เจ็ดแปดเก้า ครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า หก ครับ
โอ้โหขอบคุณอาจารย์ออฟมากครับ
ครับ
ครัวคุณต๋อย